สวัสดีครับ นักเรียนชั้นป สามทับหนึ่ง และป สามทับสอง ยินดีต้อนรับสู่ในชั่วโมงเรียนวิชาคณิตศาสตร์ครับ ในวันนี้เราอยู่ในเรื่องของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาและระยะเวลาตอนที่สามกันนะครับ เอ นักเรียนคนไหนยังจำได้บ้างครับว่าเข็มสั้นกับเข็มยาวในหน้าปัดนาฬิกาทำหน้าที่แตกต่างกันยังไงครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เข็มสั้นมีหน้าที่บอกระยะเวลาเป็นนาฬิกาหรือชั่วโมงใช่ไหมครับ เข็มยาวมีหน้าที่บอกระยะเวลาเป็นนาที เข็มยาวเคลื่อนหนึ่งช่องเล็กเท่ากับหนึ่งนาที เข็มยาวเคลื่อนสองช่องเล็กเท่ากับสองนาที เข็มยาวเคลื่อนหนึ่งช่องใหญ่หรือเข็มยาวชี้เลขหนึ่งเท่ากับห้านาที เข็มยาวชี้เลขสามเท่ากับสิบห้านาที เข็มยาวชี้เลขหกเท่ากับสามสิบนาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมง เข็มยาวชี้เลขเก้าเท่ากับสี่สิบห้านาที หนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาที หกสิบนาทีเท่ากับหนึ่งชั่วโมง ความรู้เหล่านี้นักเรียนอย่าลืมทบทวนบ่อยๆนะครับ วันนี้เราจะไปดูโจทย์ปัญหาระยะเวลาตอนที่สามนะครับ พร้อมกันนะครับว่าเขาจะถามอะไรเราบ้าง ไปดูข้อที่หนึ่งพร้อมกันเลยครับ เขาบอกเราว่าพ่อเริ่มปลูกต้นไม้เวลา หกนาฬิกาสิบห้านาที หลังจากนั้นพ่อปลูกเสร็จเวลา เจ็ดนาฬิกาห้านาที พ่อใช้เวลาปลูกต้นไม้นานเท่าไหร่ เอ๊ะนักเรียนครับ โจทย์กลับมาถามเราว่าพ่อใช้เวลานานเท่าไหร่ แต่เรารู้นะครับ พ่อเริ่มปลูกเวลา หกนาฬิกาสิบห้า พ่อปลูกเสร็จในเวลา เจ็ดนาฬิกาห้านาที นักเรียนทำตามคุณครูได้เลยครับ จากนะครับลูก จากเวลาเท่าไหร่นะ หกนาฬิกาสิบห้า นาทีใช่ไหมครับลูก ที่คุณพ่อเริ่มปลูก เราเทียบไปทีละขั้นก่อนนะครับ จาก หกนาฬิกาสิบห้า ถึงเวลา เจ็ดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์น ตรงนี้ใช้เวลากี่นาทีนะครับ ใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีใช่ไหมครับนักเรียน อ่า ใช้เวลา สี่สิบห้า นาที หลังจากนั้นจาก เจ็ดนาฬิกา นะครับ ถึง เจ็ดนาฬิกา ห้า นาที ก็ใช้เวลาเท่าไหร่นะ ก็ใช้เวลา ห้า นาทีนั่นเอง จาก เจ็ดนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาห้า ก็คือเวลา ห้า นาทีใช่ไหมลูก อ่า คุณครูครับ ผม อ่า เริ่มมองออกแล้วครับ ดังนั้น อ่า ดังนั้น ดังนั้นนักเรียนครับเวลาหกนาฬิกาสิบห้านาทีถึงเวลาเจ็ดนาฬิกานะครับห้านาทีตรงนี้ ใช้เวลานักเรียนเขียนเลยลูกใช้เวลา นะครับใช้เวลา สี่สิบห้า บวกอะไรครับบวกห้า รวมแล้วเป็นห้าสิบนาทีอ่าใช่ไหมครับลูกรวมแล้วเป็นห้าสิบนาทีเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งทำให้เรารู้ว่าคุณพ่อเนี่ยใช้เวลาห้าสิบนาทีในการปลูกต้นไม้นั่นเองครับต่อไปครับข้อที่สองนักเรียน ขุนเริ่มว่ายน้ำเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีขุนว่ายน้ำเสร็จเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีขุนใช้เวลาว่ายน้ำนานเท่าไหร่เอขุนใช้เวลาว่ายน้ำนานเท่าไหร่นะเขาเริ่มอ่านักเรียนเขียนตามคุณครูได้เลยลูกจากจากนะครับจากเวลาเท่าไหร่นะจากเวลา สิบห้า นาฬิกายี่สิบนาทีใช่ไหมครับลูก ถึงเวลาเท่าไหร่นะเราก็ต้องเทียบไปทีละขั้นใช่ไหมครับถึงเวลา สิบหกนาฬิกา นะครับจุดศูนย์ศูนย์นตรงเนี้ย เขาใช้เวลาเท่าไหร่ลูกตรงเนี้ยเขาใช้เวลาแค่สี่สิบนาทีใช่ไหมครับอ่าสี่สิบนาทีหลังจากนั้นเราเทียบต่อลูก หลังจากนั้น สิบหกนาฬิกาศูนย์ศูนย์น เอาถึงเวลาเท่าไหร่นะถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีตรงนี้ ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับใช้เวลาสิบห้านาทีอ่าใช้เวลาสิบห้านาทีคุณครูครับผมน่าจะรู้คำตอบแล้วอ้าวดังนั้นครับนักเรียนเขียนเลยนะครับดังนั้น เริ่มว่ายน้ำที่ สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีใช่ไหมครับถึง สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที ใช้เวลาอ่าเรียนเขียนเลยลูกใช้เวลา สี่สิบนาทีบวกกับสิบห้านาทีรวมแล้วเท่ากับกี่นาทีครับลูกห้าสิบห้านาทีอ่า ห้าสิบห้านาทีอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นในข้อที่สองทำให้เรารู้ว่าคุณใช้เวลาในการว่ายน้ำเนี่ยห้าสิบห้านาทีครับ เก่งมากครับนักเรียนครับต่อไปครับเราจะไปลุยหน้าที่เก้าสิบสองพร้อมกันครับลูกหน้าเก้าสิบสองนักเรียนครับเขาบอกเราว่า รถตู้นะครับออกจากกรุงเทพใช้เวลาอ้าวตรงนี้เขาบอกว่าใช้เวลาบ้างใช้เวลา แปดนาฬิกาอ่ะแปดชั่วโมงสิบห้านาทีนะครับถ้าเริ่มออกเดินทางเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที รถตู้เนี่ย จะไปถึงกรุงเทพเวลาใด รถตู้เดินทางไปกรุงเทพใช่ไหมลูกใช้เวลาแปดชั่วโมงสิบห้านาที หลังจากนั้นเขาบอกว่าถ้าเขาเริ่มเวลา นะครับ ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้า เขาจะไปถึงจุดหมายปลายทางคือกรุงเทพมหานครในเวลาใด นักเรียนทำตามครูได้เลยครับ จากอ่าจากครับ จากเวลาเท่าไหร่นะครับ จากเวลาเท่าไหร่นะ จากเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีใช่ไหมครับนักเรียนใช้เวลา ใช้เวลา อ่าเราเทียบทีละขั้นลูกใช้เวลาแปดชั่วโมง อ่าใช้เวลาแปดชั่วโมงเอ นักเรียนก็บวกไปเพิ่มอีกแปดใช่ไหมครับก็จะอยู่ในเวลาที่ เวลาที่เท่าไหร่นะหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีใช่ไหมครับอ่าถึงช่วงเช้าเลยหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที เก่งมากครับนักเรียน หลังจากนั้นลูกจากเวลาหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที นะครับใช้เวลา อ่า ใช้เวลา ใช้เวลาเท่าไหร่ครับสิบห้านาที ใช้เวลาสิบห้านาทีนักเรียนก็ต้องบวกเพิ่มไปใช่ไหมลูกสี่สิบห้านะครับบวกสิบห้าก็จะเท่ากับเจ็ดนาฬิกา อ่าเท่ากับเจ็ดนาฬิกาเพราะฉะนั้นนะครับทำให้เรารู้ว่าดังนั้น ดังนั้นนะครับนักเรียนดังนั้นนะครับเขาบอกว่าจากเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที นะครับใช้เวลา ใช้เวลานะครับ แปดชั่วโมงกับอีกสิบห้านาที ถึง อ่าถึงถึงที่ไหนลูกถึงที่ไหน นะครับถึง กรุงเทพอ่าถึงกรุงเทพ เวลานะครับถึงกรุงเทพเวลาเจ็ดนาฬิกาครับอ่าเจ็ดนาฬิกาเรียนตอบเลยครับศูนย์เจ็ด นะครับศูนย์เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์น ศูนย์เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์น อย่างนี้เป็นต้นนะครับนักเรียนเห็นไหม คุณครูพยายามเปรียบเทียบให้เรียนเห็นนะครับว่าจาก ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้า ใช้เวลาแปดชั่วโมงนักเรียนบวกเพิ่มทีละส่วนนะครับเอาชั่วโมงเนี่ยมาบวกก่อนหลังจากนั้นค่อยเอานาทีมาบวกนะครับลูกนักเรียนก็นับไปอีกแปดชั่วโมงใช่ไหมครับก็ไปลงที่เวลา หกนาฬิกาสี่สิบห้า หลังจากนั้นที่รู้ว่าลูกว่าบวกไปแปดแล้วลูกก็ต้องบวกเพิ่มไปอีกสิบห้านาทีก็จะไปลงที่เจ็ดนาฬิกาอย่างนี้เป็นต้นนะครับต่อไปครับข้อที่สองของเรานักเรียน พ่อใช้เวลาวิ่งอ่าสองชั่วโมง ยี่สิบนาทีถึงเส้นชัยเจ็ดนาฬิกา นะครับสี่สิบนาทีพ่อเริ่มนะครับวิ่งจากจุดเริ่มต้นเวลาใดเอ พ่อวิ่งจากจุดเริ่มต้นเวลาใดนะเมื่อกี้ตรงนี้เราต้องนับยังไงลูกนับถอยหลังเมื่อกี้เรานับไปด้านหน้าใช่ไหมครับเราต้องนับถอยหลังลง ก็เขาใช้เวลาวิ่งสองชั่วโมงยี่สิบใช่ไหมลูกแต่ถึงเส้นชัยเนี่ยเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้า เขาไม่ได้ให้ต้องการให้เรานับเพิ่มเราก็ต้องนับถอยหลังใช่ไหมครับว่าเขาเริ่มต้นเท่าไหร่อ่านักเรียนครับเขียนเลยจาก อ่าจากนะครับเจ็ดนาฬิกา สี่สิบนาทีใช่ไหมครับลูกอ่า เราก็ต้องถอยไปก่อนเวลาถอยเราเอาชั่วโมงมาถอยก่อนนะครับ ชั่วโมงของเราคือ ถอยไปสองชม อ้าวก็เหมือนกับลบไปสองอ่ะลูก ถ้าลบไปสองเป็นเท่าไหร่ก็เป็นห้าใช่ไหมครับอ่าเท่ากับห้านาฬิกา ห้านาฬิกาเท่าไหร่ลูกสี่สิบนาทีอ่าเราถอยนับไปสองครับหลังจากนั้นจาก ห้านาฬิกา นะครับสี่สิบนาที เราก็เอาของนาทีมาถอยบ้าง ถอย นะครับถอยไปเท่าไหร่ลูก ถอยไปยี่สิบนาทีอ่าถอยไปยี่สิบนาทีเอนักเรียนก็ต้องลบใช่ไหมครับเอาที่ยี่สิบไปลบที่สี่สิบก็จะเป็นเท่าไหร่ลูก เป็น นะครับห้านาฬิกาเท่าไหร่ครับครูเบน ยี่สิบนาที นี่นักเรียนครับห้านาฬิกายี่สิบนาทีนะครับดังนั้นนะเรารู้คำตอบแล้วลูก ดังนั้น นะครับดังนั้นจากเวลา เริ่มต้นของคุณพ่อนะครับจากเวลาเริ่มต้นเนี่ยตอนนี้เรารู้แล้วว่าพ่อเริ่มต้นเวลาเท่าไหร่นะลูก ห้านาฬิกาใช่ไหมครับยี่สิบนาที พ่อไปถึงเช่นอ่าเส้นชัยก็คือเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีใช่ไหมครับอ่าจากเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีถอยไปอ่าถอย ถอยไปเท่าไหร่ลูกเรานับถอยไปสองชม กับอีกกี่นาทีครับยี่สิบนาที เวลาเริ่มต้นคือเท่าไหร่ครับเวลาเริ่มต้น อ่าเวลาเริ่มต้น นะครับ คือห้านาฬิกายี่สิบนาทีนั่นเองครับ อ่านักเรียนเขียนตอบได้เลยครับ ห้านาฬิกายี่สิบนาทีศูนย์ห้านะครับ ศูนย์ห้า จุดสองศูนย์น อย่างนี้เป็นต้นนะครับนักเรียน นักเรียนอย่าลืมนะครับเขาอาจจะถามให้เรานับไปข้างหน้าและนับถอยนักเรียนให้สังเกตดีๆนะครับลูกอย่างเช่นข้อนี้ใช่ไหมเขาถึงเส้นชัย เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้า แต่เขากลับมาถามแล้วว่าพ่อเริ่มเท่าไหร่ นะครับแต่ที่ดีเขาบอกระยะเวลาให้เรามานักเรียนก็นับเพิ่มเวลานับถอยนักเรียนเอาชั่วโมงมานับก่อนหลังจากนั้นเอานาทีมานับนะครับ ต่อไปครับนักเรียนครับกิจกรรมหน้าสุดท้ายของเราเขาบอกเราว่าขุนเนี่ยออกเดินทางไปต่างจังหวัดใช้เวลาสี่ชั่วโมงกับอีกห้าสิบนาทีลูก เอข้อนี้ต้องเป็นนับถอยหรือนับเพิ่มนะ ข้อนี้ต้องนับเพิ่มใช่ไหมครับเพราะเขาบอกว่าถ้าเริ่มออกเดินทาง แปดนาฬิกาสิบนาทีขุนจะถึงจุดหมายเท่าไหร่ ก็เหมือนกับนะครับไปบวกไปอีกสี่ชั่วโมงห้าสิบนาทีใช่ไหมครับอ่านักเรียนทำพร้อมกับคุณครูเลยจาก นะครับจาก แปดนาฬิกาสิบนาทีใช่ไหมครับอ่าเราเอาใช้เวลาก่อน ใช้เวลา สี่ชั่วโมงอ่าเราเอาเวลาสี่ชั่วโมงมาก่อนลูก นักเรียนก็บวกเพิ่มไปเท่ากับเท่าไหร่ลูกแปดบวกกับสี่เท่ากับเท่าไหร่สิบสองครับอ่าเป็นเวลาสิบสองนาฬิกาสิบนาที ห้าสิบนาทีนะครับหลังจากนั้นจากนะครับสิบสองนาฬิกาสิบนาทีเราเอาส่วนของ นาทีมาบวกเพิ่มบ้างนะครับใช้เวลา อ่า ใช้เวลา ห้าสิบนาที นักเรียนก็ต้องบวกเพิ่มไปใช่ไหมครับลูก เอเท่ากับเท่าไหร่นะ สิบสองนาฬิกาสิบนาทีก็เหมือนกับลูกเอาห้าสิบมาบวกตรงนี้ลูกมันได้หกสิบใช่ไหมจริงๆเนี่ยตรงนี้มันได้หกสิบหรือว่าหนึ่งชั่วโมงเวลาได้หนึ่งชั่วโมงลูกก็ต้องปัดไปเวลามันก็ต้องเป็นเท่าไหร่ลูกสิบสามนาฬิกา ตรงอ่าสิบสามนาฬิกาตรงลูกเขียนไปเลยครับลูกสิบสามนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์น ดังนั้นครับดังนั้น อ่าดังนั้น นะครับดังนั้นจากเวลานะครับ ศูนย์แปดจุดศูนย์อ่านะครับจุด หนึ่งศูนย์น ใช้เวลา นะครับลูกใช้เวลาเท่าไหร่นะสี่ชม กับอีกห้าสิบนาที นะครับ เขาจะเป็นเวลาทั้งหมดนะครับเป็นเวลาทั้งหมดครับ สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ นครับ อ่าเราตอบได้เลยลูกเขาจะถึงจุดหมายในเวลาบ่ายโมงตรงใช่ไหมครับหรือ สิบสามนาฬิกาตรงนั่นเองครับ อ่าโอเคครับ ต่อไปข้อสุดท้ายของเราครับนักเรียน เขาบอกเราว่าใบบัวเริ่ม เวลานะครับสอบสองชั่วโมงใช้เวลาสอบนะครับขออภัยครับใช้เวลาสอบสองชั่วโมงสามสิบนาที หลังจากนั้นเขาสอบเสร็จในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที เขาเริ่มสอบเวลาใดเอ๊ะนักเรียนลูกข้อนี้ยังไงนะ เขาต้องการเราต้องนับเพิ่มหรือนับถอยหลังครับ เขาบอกว่า เวลาที่ใช้สอบสองชั่วโมงสามสิบนาทีใช่ไหมครับลูก แต่เขาบอกเวลาระยะเวลาที่สอบเสร็จมาให้เราก็คือ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีหลังจากนั้นเขาให้ถามว่าระยะเวลาเริ่มสอบเท่าไหร่เราก็ต้องนับถอยหลังเช่นเดิมครับนักเรียนครับเขียนตามคุณครูได้เลยจากจากเท่าไหร่ลูก สิบห้านาฬิกาสามสิบ น เราต้องเขียนว่าไงลูกถอยไป อ่าถอยไปถอยไปก็คือนับถอยไปใช่ไหมครับเราเอาสองชั่วโมงมานับก่อนถอยไปสองชม เอ สิบห้าลบสองก็เท่ากับเท่าไหร่ลูก ก็จะเท่ากับสิบเท่าไหร่นะ สิบสามจุดสามศูนย์น ใช่ไหมครับลูกอ่า สิบสามจุดสามศูนย์นหลังจากนั้นเราเอา สิบสามจุดสามศูนย์น เราเอาส่วนของนาทีมาถอยบ้างครับ ถอยไป นะครับถอยไปสามสิบนาทีอ่าถอยไปสามสิบนาที เอ สิบสามก็เหมือนเดิมใช่ไหมลูกเหมือนกับเอา สามสิบมาลบตรงนี้ใช่ไหมครับก็จะเท่ากับ สิบสามนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์น นี่นักเรียนครับทำให้เรารู้ว่าระยะเวลา นะครับ ดังนั้นก่อนลูกดังนั้นดังนั้น อ่าดังนั้นจากเวลา สิบห้า จุดสามศูนย์ นใช่ไหมครับอ่าจากระยะเวลาที่เขาเสร็จเนี่ยถอยไปเราต้องบอกว่าถอยไปนะลูก อ่าถอยไปเท่าไหร่นะใช้เวลาสองชั่วโมงสองชม กับอีกกี่นาทีครับสามสิบนาที นะครับเป็นเวลา อ่าเป็นเวลาครับเป็นเวลา สิบสามจุด ศูนย์ ศูนย์ น นะครับหรือ สิบสามนาฬิกานั่นเองครับอ่านักเรียนเขียนตอบได้เลยลูก สิบสามนาฬิกาตรงครับ อ่าสิบสามนาฬิกานะครับ สิบสามนาฬิกา อย่างนี้เป็นต้นนะครับ สรุปในบทเรียนนี้นะครับลูกถ้าเขาถามนะครับถึงระยะเวลาเริ่มต้นเราต้องนับถอยใช่ไหมครับถ้าเขาถามถึงระยะเวลาสิ้นสุดเราต้องนับเพิ่มอย่างนี้เป็นต้นนะครับคุณครูฝากความรู้ให้นักเรียนไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ